สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Rc Nok ครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาพูดอะไรมากครับ ทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วว่าเครื่องนกเพชรน้ำเงินของผมได้ขึ้นบินแล้ว แล้วทีนี้ ทุกคนตอนที่ดูคลิปอาจจะสังเกตเห็นว่าล้อหัก ล้อเครื่องลำนี้หักตอนลงครับ ซึ่งผมก็ได้ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ปกติแล้วเก็บล้อได้ แต่ผม เจอข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งคือตอนผมลงนั้น เครื่องยนต์มัน เละ ครับ เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ มัน เรียกว่าอะไรขูดกับพื้นหญ้าครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าลำนี้ผ่านครับ ขึ้นบินได้สำเร็จ ส่วนไวเปอร์ผมก็ยังหาโอกาสถ่ายตอน มันขึ้นบินยังไม่ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาว อาจจะไม่ค่อยเห็นผม แบบออกไปเล่นเครื่องบินข้างนอกเท่าไหร่ครับ อ๋อ อาจจะสังเกตแปลกนิดนึงนะครับว่า ทำไมที่โหที่เห็นแบบนี้มันเป็นห้องนี้เอ๊ะ เพราะว่าผมได้มาอยู่ในห้องใหม่ครับ ห้องใหม่ผมก็จัดได้เป็นระเบียบกว่าเดิม มีรีโมทจัดเป็นระเบียบ มีคอม ทุกอย่างเลย โอเค สมาชิกใหม่ มีสมาชิกใหม่เข้ามานะครับ เป็นเครื่องลำนี้ Thai National ที่ Thai National ครับ เป็นเครื่องบินนกแอร์ลำเก่า ผมเอามาทำสีใหม่ แล้วผมคาดว่าจะทำให้มันบินขึ้นได้อีกครั้งครับ ซึ่งเครื่องยนต์นั้นยังไม่ได้มาส่งครับ ผมสั่งเครื่องยนต์อยู่ เดี๋ยวรอมาส่ง โอเค แล้วก็ข่าวร้ายครับ ข่าวร้ายซึ่งผมแบบ ยัง มันซ่อมไม่ได้ คือ Cessna Caravan เนี่ยครับ มัน บินไม่ได้อีกแล้ว ครับ มันบินไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ มันบินไม่ขึ้น เชิดหัวเร่งกำลังเร่งเท่าไหร่ก็ยังไม่ขึ้น ก็ถือว่าเรานี้ ไม่มีโอกาสบินขึ้นได้อีกแล้วครับ ก็ใครที่เห็นคลิปลำนี้ Cessna Caravan ฝนหลวงบินขึ้นนี่ก็ ครับ อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายของมันครับ โอเค ห้องก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าย้ายมาอยู่ใหม่ยังไม่ได้จัดของทีวีก็ยังไม่ไม่ยังไม่มี โอเคแนะนำสมาชิกใหม่สายไฟผมเดินแล้วนะครับ เหลือแค่รอเครื่องยนต์มาส่ง เปิดนี่ อุปกรณ์ อุปกรณ์ยังเก่าอยู่ เก่าแล้ว โอเค สำหรับเท่านี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใคร อยาก ให้ผมทำเครื่องบินลำไหนนี่ก็ เอ่อ ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยว คือผมตั้งใจว่าจะทำเครื่องบินอีกลำหนึ่ง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกเครื่องบินแบบไหน ซึ่งผมนั่นจะทำเป็นตระกูลโดยสารครับ คือผมชอบเครื่องบินตระกูลโดยสาร ครับ ก็ที่เห็นก็เนี่ยเครื่องบินตระกูลโดยสาร ล้มเหลวไปหลายลำแล้ว ที่ผมทำ อันนี้ก็แซฟสามสี่ศูนย์ อันก็ Boeing เจ็ดสามเจ็ดขีดสี่ร้อย ก็ ตั้งแต่ปีไหนแล้วไม่รู้ โอเคครับ เท่านี้ก็มีแค่นี้ครับ มาดูห้องใหม่ แล้วก็ มามาดูเครื่องบินผมที่ ยังไม่รู้ว่าจะบินขึ้นไหม สมาชิกใหม่ โอเคครับ